สุดท้ายแล้วนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนาะหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ ตรงนี้มี power มากเนาะ โอเค สวัสดีนะคะ น้องดอลล่าร์นอนรอแล้ว ทุกคลิปจะอยู่อย่างนี้ ก็หมวยขออนุญาตแพนกล้องนี้เพื่อให้เห็นน้องดอลล่าร์นะคะ ไม่ใช่แบบว่าไปโฟกัสอย่างอื่นสิ่งใดนะคะ อันนี้ก็ โอเคหมวย ยังไงดี งานเงินความรักเนาะ หมวยอยากจะ ให้พี่ๆทุกคน ขออนุญาตนะคะ เก็บไพ่ อ่ะหมวยบอกว่าอะไรนะ อยากให้พี่ๆทุกคนเอ็นดูน้องดอลล่าร์นะคะ ถ้าใครเอ็นดูน้องดอลล่าร์ก็สามารถกด Super Thanks มาให้ค่าขนมน้องดอลล่าร์ได้อย่างพี่ๆที่ผ่านมานะคะ เอ็นดูน้องดอลล่าร์มาก แล้วก็ ไม่พูดดีกว่านะคะ แล้วก็อยากจะให้ทราบเลยว่าหมวยไม่ได้บังคับลูกให้ขึ้นมาลูกมาเองนะคะ เป็นแบบนี้มาจะเข้าใกล้จะครบ3ขวบปีของช่อง YouTube หมดแล้ว น้องมาตั้งแต่คลิปแรกนะคะ บางคลิปอาจจะไม่ได้แพนกล้องให้เห็นแบบนี้ แต่ว่าน้องมาทุกคลิปจริงๆนะคะ ก็อยากให้เอ็นดูน้องดอลล่าร์มากกว่าเอ็นดูหมวยก็ได้นะคะ เพราะว่า เป็นค่าขนมให้ดอนเนาะเป็นค่าวัคซีน นะคะ ค่าอาหารเม็ด ค่าเปียกๆ <laughs> นะคะ พี่ๆ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะคะ FC ที่ โอนเงินมาให้ แล้วก็เข้ามาดูแค่นี้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ การงานค่ะ ชาวมังกร 8 เหรียญค่ะ ตั้งใจมากนะคะในการทำงานนะคะ เดือนนี้ 10 ถ้วยค่ะ แล้วก็มีความสุขมาก รู้สึกเหมือนแบบว่าลูกน้องบริวารในองค์กรนะคะ มีความรักความเอ็นดูเหมือนครอบครัวนะคะประมาณนี้ มีความสุขในที่ทำงาน 7 ไม้เท้าค่ะ ก็ มีการวางแผนด้วยนะ ว่าจะต่อยอดหน้างานยังไงให้มัน success มากกว่าเดิมนะคะ เห็นไหมพอมีปัญหามาคุณก็ตัด จบตัดสินปัญหาได้ด้วย1ดาบนะคะ และก็6ไม้เท้ามีชัยชนะนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เช่นลูกน้องบริวารนะคะ เสริมงานให้คุณได้ดีนะคะ ช่วย support ในเรื่องของงานได้ดีนะคะ7เหรียญมีการวางแผนในเรื่องของการเงินใช้เงินแล้วก็ในเกี่ยวกับงานเนี่ยแหละนะคะ วางแผนได้อย่างดีมากและกลุ่มมากนะคะ มาในเรื่องของการเงินเลยดีกว่า เพราะว่าต่อยอดมาถึงเท้าความมาถึงเงินแล้วเนาะ เงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Temperance ค่ะ ควบคุมดีมาก <laughs> โดยเฉพาะสภาวะจิตใจอยากได้อยากซื้ออะไรเงี้ยนะคะ ควบคุมดีมาก แต่ถ้วยนะคะ อันไหนที่แบบมันดีอ่ะ ตั้งเป้าว่าอยากจะซื้ออ่ะ แต่ก็เลือกที่จะเดินหันหลังแต่เหลียวมองนะ เหลียวมองนะ เห็นไหม แต่ก็ยังนะคะ ยังเบรกไว้ก่อน 10 ไม้เท้านะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีรายจ่ายเยอะมากพอสมควรนะคะ The Sun เดี๋ยวคุณจะได้ค้นพบทางออกและแสงสว่างในการหารายได้นั่นเองเนาะ อัศวินถือราชินีถือดาบนะคะ เป็นควีนในการตัดสินปัญหานะคะ หน้างานหรือว่าในเรื่องของเงินนะคะ เป็นผู้มีอำนาจในการควบคุมเงินประมาณนี้ในเดือนนี้ 3 ดาบค่ะ แต่ก็ไม่แล้วไม่แคล้วนะคะ ที่ต้องเสียเงินรายได้หัวแตกออกไป ในเดือนนี้อีกเช่นกัน เช่น ทานข้าววันวาเลนไทน์พาลูกเต้าไปห้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อของขวัญให้มันต้องมีอ่ะมันต้องมีนะคะ 3 ดาบนี้ โอเค สุดท้ายแล้วเนาะเก็บให้ทำไม หัวข้อสุดท้ายความรักค่ะ ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนแห่งความรักนี้ ใช่ไหมดอน โอ้ The Devil ค่ะ 6 เหรียญ เด็กถือเหรียญค่ะ ราชาถือเหรียญ แฟนเปย์นะคะ เดือนนี้ The Emperor ว้าว อัศวินถือเหรียญ มันมีแต่เหรียญนะหมวยจะต้องอธิบายว่าอย่างไร สำหรับคนโสดมีคนรักคนหลงมากนะคะ ฮอตมากในปีนี้พศนี้ก็คือคุณมังกรและ เพราะว่าดวงดาวตกมาในลัคนาของมังกรนะคะ อาจจะ เจอสายเปย์ได้ เป็นเจ้าของกิจการชาวต่างชาติเข้ามาเปย์หนักหน่วงมากในเดือนนี้ จะได้ของขวัญนะคะสำหรับคนที่แบบเป็นคุณแม่แล้วเป็นคุณพ่อแล้วลูกเต้าก็จะนำโชคลาภเกี่ยวกับความรักมาให้ นะคะ และคนโสดนี่ก็ปังมากผู้เปย์ค่ะ ทำตัวสวยๆไว้เลยนะคะ ออร่าจะได้จับนะคะ ผู้รักผู้หลงนะคะ อารมณ์ดีเข้าไว้เนาะ เดี๋ยวก็จะได้เงินก้อนนึงจากผู้นั่นเองนะคะ อันนี้หน้าเงาก็คือหน้าเมื่อเหงื่อแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่หมวยเคยพูดไปเกือบทุกคลิปแหละว่า สุดยอดจริงๆ ดาราที่แบบว่าอยู่สปอตไลท์หมวยร้อนมากนะ เนี่ยเห็นปะเหงื่อขึ้นหน้าเลยไม่ได้ทาไฮไลท์อะไรเลยนะคะ ยอมรับในการอดทนของดารานะคะ ความร้อนหน้านั้นสปอตไฟไลฟ์สดนี่คือร้อนนะคะ ร้อนหน้า มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle Romance Angel เนี่ย จะบอกเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ว่าอย่างไร Very soon นี่เจอคู่สมพลแล้ว หมวยมีคำถามนอกเรื่องนิดนึงว่าถ้าหมวยจะขาย Product ไลฟ์สดอย่างเงี้ยหมวยเหมาะกับการขายอะไร แต่รู้แหละว่าตัวเองจะทำอะไร ช่วยเป็น guideline ให้หมวยนะคะเผื่ออาจจะเปลี่ยนใจไปทำอีกอย่างหนึ่งเพราะตอนนี้ กระบวนการมันแบบว่าเยอะเหลือเกินนะคะ ลอง เข้ามาโพสต์ทีว่าหมวยเหมาะแก่การขายสินค้าอะไรในการเป็นแม่ค้าไลฟ์สดเนาะ เวลาว่างๆมาไลฟ์สดขายของกับน้องดอลลาร์อย่างเงี้ย นะคะ เหมาะกับอะไร This could be the one เขาเลือกคุณแล้วคุณก็เลือกเขานะคะ Let go of control issue อันไหนที่จะต้องทะเลาะกันน่ะหลีกเลี่ยงเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้มีการห่างกันเกิดขึ้นเห็นไหมชาวต่างชาติก็ห่างนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นครอบครัวอาจจะมีการเดินทาง คุณแฟนหรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะแบบ ต้องห่างกันอะหมวยร้อนหมวยร้อนเหนียวเหงื่อ แค่ไฟไลฟ์สดนะทุกคน Keep an open mind นะคะ ก็ เปิดใจให้กว้างนะคะสำหรับ คนโสด คู่บุพเพสันนิวาสมาเร็วนะคะ ราศีใดที่ปังในเรื่องของความรัก เจอคู่แท้นะคะ ก่อนวันวาเลนไทน์ก็ปิ้ง ราศีมังกรลัคนามังกรนั่นเองนะคะ มาปิดจบในเรื่องของความรักไม่นอกเรื่องแล้ว เดี๋ยวชาวมังกรหัวเสีย Improve Health ค่ะ เตือนเรื่องของสุขภาพนะคะ Get more information นะคะ เรียนรู้ศึกษากันให้มาก ๆ พอนะคะReconsider ค่ะ เดี๋ยวจะได้มีการวนกลับมา เช่นคนคุยเก่าคนคบเก่านะคะ จะกลับมานะคะ เดือนนี้ปังในเรื่องของความรัก และจะได้ความรักที่ดีงามนะคะ ที่แท้ true เลยทีเดียว not the right time ไม่ต้องไปขวนขวายเลยค่ะ ทำตัวให้ healthy แล้วก็สวย ๆ นะคะ เปิดรับนะคะ สิ่งที่ดี ๆ เข้ามาเนาะ แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะสามารถ ดีไซน์ได้เองว่าความรักจะเป็นยังไง เขาจะยอมใจยอมเปย์คุณหมดเลย มาดูนะคะว่าไพ่โซเดียชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกันบ้าง Aries ค่ะ ราศีเมษเป็นธาตุไฟ Pisces นะคะ ราศีมีนธาตุน้ำ Aquarius ค่ะ ราศีกุมเป็นธาตุลมค่ะ ก็ขอจบชาวราศีมังกร ราศีสุดท้ายแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อความรักแบบเต็มๆเลยนะคะสำหรับเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์นี้ ทุกคนตอนแรกหมวยว่าจะให้เป็นสมาชิกเท่านั้นสำหรับการดูดวงในเรื่องของความรัก หมวยว่าจะเริ่มเดือนนี้เลย ถ้าใครสมัครสมาชิกก็สามารถไปดูดวงเกี่ยวกับความรักใน เฉพาะสมาชิกเท่านั้น private นะคะ ก็ไว้ขออนุญาตแจ้งท้ายคลิปของชาวมังกรณปัจจุบันนี้เลยละกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ ดวงความรักเน้นๆสำหรับชาวสมาชิกค่ะ บ๊ายบาย